เออลูกลูก
เห็นแท้ได้เรื่องแล้วเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
นี่ทำการปล่อยโง่ <laughs> มีการซีนหน้าผาไอ้เนาะ อันนี้เป็นงูวัด อ่า
ว่า
สีดไม้ไว้เนาะของเนาะ อืม
นี่เขียนจะในงัววัด
เดี๋ยวไม่ได้แล้วมันโอเค
งัววัดเขียนจะเลย
อืม
อย่าปล่อยว่า
ที่จะคนมาสอบ
อืมอย่าท่านเขียนเอาวัด เขียนเสือข้างมันนะวัด
งัววัด
วัดบ่
อ่า เก้าครั้งนะอืม
มันเลือกเคสนี่แหละมันเลือกจับ
เขาบอกปั๊มคาหรอกเนาะ
อืมครับ
งัววัด
เอออย่านะจับดู เออจับ
เออจับเขามันจับเขามัน
จับจับจับมันโหอยู่แล้ว
เขาบอกปั๊ม
ทำคนที่เหยียบคอก็อยู่
<laughs>
โอ้
อยู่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 โอ้ยเพิ่นสีปล่อยมึงหนนะ
โอ้จ่อยไปเลย เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้อย่าบัง
เขาบอกปั๊มคาเลย
เอาเอาไหม
โอ้สู้สู้สู้โอ้สู้จะจ่อยนี่แห้งเนาะ
ครับ ไปที่นี่ผมมากระเพชรเลย มาปั๊มคาลง
โอ้อยู่ในปั๊มนี่ ปั๊มเนี่ยอยู่นี่แหละรถเข็น
งัวตัวงอ
รถกำลังวอ
มันย่านสี
กำลังวอกำลัง
<laughs>
เห็นจะบอกก็ได้แล้วว่าวัด
เออไม่กันตัวรอนะ
เฮ็ดมันได้ไม่กังเออ
เบิ่งมาหาสีเขียนมา
โอเคโอเค
เออเจ้าก็อยู่
อยู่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  อยู่อยู่ อะไรโอ้ยเหมือนตัววอมันคือหยาวแทบบัดนี้
อย่ามันอย่ามันได้แล้วได้แล้ว
<laughs> โอ้
มาจับมาปั๊มงัวนี่
วัด ได้แล้วได้แล้วตัวก็พอแล้ว
ดีได้เนาะสูดเลย
ฮะไป
ตัวตัวสีเหลืองนะจงไว้เลยตัวสีเหลือง
เขียนมันมืดแต่ก็ข้างน่ะก็ดีกู
ไป ไปตามไปชอบเด้อ
ครั้งนี้ก็เขียนบ่
อย่าพาปล่อยนะเอามันมืดก่อน
เอาเอาเอา
จับข้างหาคูณเออ
เอาเอาอู้ถูถูมันต่ำเหยียบคอเลย ด้วย
เฮ็ดให้ว่าให้ Jobang พี่
วัดเขาก็ไม่นี่โย่ เพิ่งครับ
บ่ดึงเขาเข่งๆเฮ้ยดึงเขาเข่งคุณ
เพิ่ง เราก็กไม้นี่
เออป้าจะก่อนผ้านั่น
เอามันนะ
วัดก็ปั๊มแล้วนี่นะ
โย เอาเห็นยังบ้าง เร็วหรือปะมาทีเดียวกู โอ้ยเอา
ปั๊มมันเจ้ายกตีนเลยแล้วกามบักใหญ่
เอา เอาเฮ็ดบาดนี้ เฮ็ดบาดนี้ล้มรถบาดนี้เอา นี่ล้มเลย
จับตีนหย่อเลย
โอ้ตีกูนี่เลย
เตะสายเตะสาย เสร็จแล้วผู้
อัดก่อนเออ
ตัดตัวมันก็ดึงพูดกันเลย เปลี่ยนตัวนี้ก็ได้ก็จะเปลี่ยนยัน
ตัดไปเลย
อ๋อ เห็นแต่ได้เรื่องแล้วเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออได้แล้วได้แล้ว
เออ
ตัวนี้บ่
เออเออสีแดงสีเขียว
ตัวนี้สีเขียวสีเขียวไม่ได้อ้อตี
เออ อ๋อแล้วแหละจงไว้แต่สีส้มนั่นแหละ สีส้มมันพะเลิงอ่ะ
สีแดงเอา เขียวนี่อ้อบ่
เออ
เออสีแดงละมาเลย เอา
เอาไป
โอ้ยให้กินง่ายกินข้าเด้อบางคำเด้อ
เออไปเลย
ไปบัดนี้
ดีครับก็
ตีนไม่อ้อเลย
ตามสบาย <laughs> อะไรตีนนี่สิ
ดีได้ไงทานกัน
อ้ออยู่ตรงนี้เลย
ห้อยตู้ก็ทำนี่ห้อยตู้ก็ทำนี่เนาะห้อยตีน
<laughs> นี่
มาเพื่ออยู่วัดอยู่ว่ะ
เนาะ
ไปรอบบัดนี้
หากินยาอยู่ทุ่งกู
ตู้ก็ทำนี่วะ
ฮะ สบายดีพ่อไม่ออกเนี่ย
สวัสดีอยู่เอาไม่อ้อง
มาแต่เฮิงแล้วว่าตัวเองจันนะ
ยัง
ฮะ
หาได้ ได้มือเติบเลยสี่ห้ามือแล้ว
โม่นบ่ไปเวียงจันทน์นะ
มูน
เห็นเพิ่นเลยเนี่ย
เห็นไร
ฮะ
เห็นไรจะกูจือ
เว้าสู่ฟังหน่อยติพ่อไม่ออกเพิ่นท่าผังอยู่นี่
ลุงหรือจะลุงใช่หรือจะจะว่างุ่มหรือจะจะไหนสุดท้ายจะจักยัง
มันนั่น
บ่จือปานไหน
<laughs>
แล้วเรื่องคอยดูโวยบนกระทะ แล้ว
ปล่อยหมูเนาะเหมือนกันปล่อยหมูปล่อยงู
อืม
ลูกมันลูกมันทำแพงลูกให้มันนอน เออเดี๋ยวมันจึงนี่
เอาไหมเลย
อืมอืมอืม
เอามาตัด
แต่ครั้งนี้นั่นคือ
ลูกอันนี้
ข้างในก็ตัด
ลูกอันนี้นะมันจะ
เออลูกลูก
ไปเด้อวันนี้เด้อ
เอา
จะกลับจะกลับไปเลย
ไปไป นี่วัดป่า
พระอยู่พี่บ่พา
เอออยู่สาง
ไปเด้อ มันอยากไปหาหมูเขาเก็มมัน
ไปแล้ว
มันไปน้ำมูแม่เขาเก็มแล้วบัง
เออยามมาแล้ว ตัวนี้ด้วยมันนี่ เดี๋ยวว่าได้ตัวนี้สิจึงอยู่นี่
มันแล้วมันไปเวลาหาหาอย่างนี้เลยมันไป
ไปเอาไว้อยู่สางอย่าซีดเด้ โม่นบ่ไปเวงหัน
อืม
เห็นหลายแนวบ่
อืมหลาย
ว้าวดีๆนึกว่านี่พอไม่ออกเป็นทาผังนี่
ฮะ มันบ่ไป
<laughs> มันยังรักอาย <laughs> จะหอมแปงเนาะเพิ่นก็ได้หมาเลย
มวนได้ไปเวียง
ม่วนบ่
อืม
ไม่ได้ไปขี่รถไฟนะ
เนาะได้ยินแต่เสียงนั้น
ได้ยินแต่เสียงอยู่หอมแปงว่า ไกลกันบ่กับรถไฟ
อืมไกลเด้อ
จักมือก็ไปฮะ
ทิศนึง
ทิศหนึ่งพอไม่ออกเลย โอ้กะเฮิงสมโผลเนาะสำเนียงแรงจนคิดฮอดไปแล้ว <laughs> ธรรมดาได้ป้าเฮาไหนบัด แม่ออกน้อยพองน้อยลงมากาเกมซอยปัดขี้เยอเนาะเพื่อว่ามืออื่นเป็นมื้อวันเสาร์พองไม่ออกก็จะได้ เฮ็ดจัดโรงทานอยู่บ่อนนี้เนาะก็เลยว่าเพิ่นมา ปัดเบอร์ไม้ซอยเอาให้งานซอยนะ สิประมาณนี้เนาะ
ยังว่าอย่างไปคือไปตกแล้วนะให้ขึ้นรถไทยก็บ่ขึ้นเนี่ย
บาลแดตะกี้น้องไอ้ด่างส่งอยู่ ไปกินฮั่นอยู่บ้านหมื่นสี่เลย
อ๋อโธ่ แต่ว่าบ่เห็น ขอข้อมาก็เอาเลย ไม่น่าเรืออยู่เลย
อ่อนวะ
ฮะ
<laughs> เล่นแต่งานไม่ฮักตลอดเลยเนาะ
ยานนะโจนี่ยานพบลง
<laughs>
แล้วก็นอนอยู่แล้วถึงก็นอนอยู่ลุ่มเลย เป็นเพื่อเอาคือจังหวะปบลงมานอนอยู่อยู่ตรงนั้น
<laughs>
โอ้ย